ที่เกาหลี
ครับก็ได้รับรางวัล Korea and Culture Entertainment Award and Asia Awards ครับ
อืม
ของเกาหลีก็ รู้สึก ตกใจ รู้สึก ดีใจก็แปลกใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณในขณะเดียวกันครับทั้งสี่อารมณ์เลยครับก็
เออ
เราไม่ได้คิดว่าเราจะได้รับความสนใจจากทางผู้ชมจากทางสื่อของเกาหลีเยอะขนาดนี้ครับก็ขอบคุณที่เลือกขอบคุณที่แบบโหวตกันเข้ามาครับ
ถือว่าเป็นครั้งที่สองป่ะคะ
พี่โตครับนี่คือรางวัลเกี่ยวกับอะไร
นี่เป็นครั้งที่2ครับผมก็มันเป็นรางวัลที่มอบให้กับ ทางคนเกาหลีเองนะครับแล้วผมรู้สึกว่ามันจะเป็นรางวัลที่มอบให้กับ ศิลปินหรือว่าดาราที่อยู่นอกเกาหลีที่คนที่ทางด้านสาธารณชนของเกาหลีเขาให้ความสนใจอยู่ครับผมก็รางวัลแรกที่ได้คือ2ปีก่อนที่ได้รับ MAMA Award อันนั้นคือ Music Award โดยตรงอันนั้นก็แบบรางวัลดนตรีโดยตรงซึ่งแบบรู้สึกใกล้ตัวครับพอรางวัลนี้ก็รู้สึกว่าโอ้โห
เออ ค่ะ
รู้สึกว่า ไกลตัวแต่ก็ในแง่ที่ดีนะครับรู้สึกดีใจครับผม
อืม
แสดงว่าเราก็มีฐานแฟนคลับอยู่ที่เกาหลี
ก็แสดงว่ามีคนติดตามเราติดตามผลงานของเราครับรู้สึกก็ขอบคุณครับคำสมิดาครับพูดได้อยู่คำเดียวครับ
อืมอืม เออ <laughs> ได้สองปีได้ 2 ปีแล้วงี้อยากจะทำซิงเกิลเป็นเพลงเกาหลีให้คนเกาหลีฟังบ้างไหมคะ
<laughs> โอ้ ไม่หรอกครับตอนนี้ยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับตอนนี้เพิ่งทำอัลบั้มไทยเสร็จครับเพราะว่ายังไม่ได้คิดเรื่องงานนอกประเทศเท่าไหร่เลยเพราะว่าเราหายจาก
เออ อืม
วงการเพลงไปประมาณ3ปีครับ
อืม
เป็นครั้งแรกที่หายนานขนาดนี้เพราะไม่มีอะไรออกมาเลยไม่มีเพลงไม่มีอะไรเลยครับผม
อืม
ตั้งใจทำมากๆกับอัลบั้มใหม่ชุดนี้ซึ่งเพิ่งทำเสร็จไปครับเร็วๆนี้ปลายปีนี้ได้ฟังกันแน่นอนครับ
เป็นแนวไหนคะอัลบั้มเซตนี้
เป็นสไตล์ผมเหมือนเดิมครับเป็นป๊อปแต่มันมีความเปลี่ยนแปลงเยอะขึ้นนะเพราะว่าเราหายไป3ปีแล้วเราก็รื้อโครงสร้างในการทำงานใหม่แล้วเราก็มันก็ตามวัยครับพอเราเจออะไรมากขึ้นในชีวิตนี่เราก็จะอยากจะมีเรื่องที่อยากจะเล่ามากขึ้นมีดนตรีที่อยากจะเข้า ที่อยากจะนำเสนอมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
เออ
แน่นอนพี่โตต้องแบบว่าใส่
ครับ
ความเป็นตัวเองเข้าไป
แน่นอนครับเพราะว่า
แน่
ผมรู้สึกว่าสมัยนี้ข้อดีของสมัยนี้คือเรา มีศิลปินหลายๆแนวให้เลือกฟังกันเยอะนะผู้บริโภคก็จะมีไม่ว่าจะเป็นป๊อปเองก็มีหลายแบบร็อกเองก็มีหลายแบบผมว่าแนวของผมก็ยังเป็นแนวของผมแหละแต่แค่มันอาจจะเติมกลิ่นเติมอะไรที่มันเป็นยุคสมัยณปีนี้ณปี 2015 เป็นยังไงเรารู้จักกันว่าผมโตรักเธอตอนออกอัลบั้มตอนปี 2007 เนี่ยเป็นแบบนี้นะแต่พอเรากลับมาออกอัลบั้มตอนปี
เออ
2015 เนี่ยมันก็ต้องตามยุคตามสมัยครับ
เออ
พี่โตกลัวไหมครับว่าแบบหายไปนานกลับมาอีกทีแล้วคนจะแบบไม่เอา
เออ
ก็ ผมถามว่าระยะเวลาหายไป3ปีเนี่ยมันมีนอยไหมก็มีครับมีกลัวไหมก็มีเพราะว่ามันธรรมดาของทุกคนนะทุกคนก็ต้องมีพักบ้างมีอะไรบ้างแต่ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนขอบคุณทั้งพี่ๆสื่อมวลชนขอบคุณแฟนเพลงด้วยทุกคนที่ยังแบบให้กำลังใจและถามถึงกันตลอดแม้ว่าแค่ไปซื้อกาแฟแล้วเขา ยื่นกาแฟให้แล้วถามว่าเมื่อไหร่พี่โตจะออกเพลงนะคะหนูรอนานมากแล้วพี่โตหายไปนานแค่นี้ก็รู้สึกดีไปแบบไปทั้งวันเลยอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆที่ยังติดตามกันครับผมเร็วๆนี้กลับมาแล้วก็กลับมายาวเลยคราวนี้เจอกันให้เบื่อครับไม่หายอีกแล้วครับ
หวั่นไหมคะพี่โตเพราะดารานักร้องหลายๆคนจะทำเป็นซิงเกิลมาก่อนแต่เราเล่นแบบซุ่มมาทำเป็นอัลบั้มเลย
ครับผม อันนี้อัลบั้มมาเต็มเลยครับก็ผมต้องขอบคุณทาง BC Tero Music ด้วยผมรู้ว่ามันเป็นความคิดที่ออกจะดูบ้าระห่ำนะ ณสถานการณ์แบบนี้ณเศรษฐกิจแบบนี้กับวงการเพลงแบบนี้ครับผมแต่ก็ผมโชคดีที่ได้รับ
เออ
โอกาสจากทีมงานแล้วก็จากผู้ใหญ่ที่ให้ความไว้วางใจและความเชื่อมั่นมั่นใจในตัวเราเยอะมากๆที่ให้โอกาสในเรา ที่จะทำงานขนาดนี้และได้ไปทำกับโปรดิวเซอร์เมืองนอกได้อัดเมืองนอกได้ทำอะไรเงี้ย ผมก็พยายามเต็มที่ที่สุดครับผมและผมก็หวังว่าทุกคนน่าชอบเพราะว่าผมมีความสุขกับมันมากครับ
พี่โต๋คะอย่างเส้นทางดนตรีต่างประเทศล่ะคะที่เราเคยทำไว้แล้วตอนนี้มันหายไปแล้วจะกลับไปทำอีกไหม
ครับผม ครับผม ผมว่ามันได้สิ่งแรกที่ได้เลยนะครับเราได้ความรู้ได้ประสบการณ์ผมว่าการที่เราไปอยู่ข้างนอกเนี่ยมันทำให้เราโตขึ้นเยอะ
อืม
และการที่เราได้หายไปอยู่ที่ไต้หวัน1ปีครึ่งการที่เราได้กลับมาแล้วเราก็หยุดทำงานทุกอย่าง3ปีครึ่งเพื่อไปทำอัลบั้มเนี่ยผมว่ามันสอนประสบการณ์อะไรเราเยอะนะทำให้เราเข้าใจอะไรมากมายขึ้นในชีวิตลึกขึ้นนะครับละเอียดมากขึ้นและผมรู้สึกว่าโอกาสตรงนี้ผมยังไม่ได้ปิด
อืม เออ
ไม่ว่าจะเป็นงาน award ที่เกาหลีหรือว่างาน award ที่ปีหน้าที่แบบงานที่จีนหรือไต้หวันที่ติดต่อเข้ามาที่ผมต้องไปบ้างเนี่ย เราก็เตรียมตัวพร้อมอยู่เสมอเมื่อไหร่ที่โอกาสเข้ามาผมก็ว่า มันก็เราต้องพร้อมอยู่เสมอฉะนั้นเนี่ยเราเก็บกระเป๋ารอว่าเมื่อไหร่ที่จะไฟเขียวรอเมื่อไหร่ที่จะได้โอกาสผมคิดว่ามันน่าจะมีวันนั้นเพราะว่าผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นชาวเกาหลีหรือว่าชาวจีนชาวไต้หวันเองเนี่ยเขาให้ความสนใจกับศิลปินไทยเยอะมากรอแค่เวลาว่าเมื่อไหร่ที่มันจะเหมาะสมที่เราจะไปหาเขาได้ครับ
เออ เออถือว่าไม่ได้เรียกว่าอิ่มตัวเนาะที่หายไป
ไม่เคยอิ่มตัวเลยครับรู้สึกเหมือนเป็นศิลปินหน้าใหม่
เออ
แล้วอย่างทางเกาหลีอะค่ะพี่ได้รับรางวัลแล้วแล้วทางเขาจะมีติดต่อมาไหมคะตอนนี้
ครับ ก็ยังไม่รู้ครับผมก็ตอนนี้ ก็มีนัดเจอกับทางผู้ใหญ่ทางค่ายอะไรทางนั้นบ้างครับผมแต่ก็ คงค่อยๆว่ากันไปดีกว่าครับเพราะว่า พูดได้อยู่สองคำคืออันยองกับคำสมิดาครับพูด
เออ
ภาษาจีนน่าจะดีกว่าครับผม
เออ
แล้วเรื่องกำลังใจได้กำลังใจ
มาเรื่องน้องไบร์ทบ้างมีกำลังใจอะไรบ้างคะ
ครับผม ครับผม ถามตรงๆเลยก็ได้ครับไม่ต้องอ้อมครับครับ
เออเป็นไงบ้างเอาความรักตอนนี้
ครับ <laughs> ก็ปกติดีครับแล้วก็ที่อ่านก็ดีเหมือนเดิมครับก็ช่วงนี้ทำงานครับทำงานกันเยอะแล้วก็อย่างที่บอกว่า มันเป็นวัยที่กำลังทำงานกันเต็มที่แล้วก็อยู่ในจุดที่ ได้ทำอาชีพตัวเองอย่างเต็มที่ยังอยู่แบบได้รับโอกาสทั้งเราเองทั้งตัวไบรท์เองนะครับ
อืม
ก็อยากให้เวลาการทำงานตรงนี้เยอะๆครับผม
อย่างพี่ไบร์ทเองล่าสุดเหมือนเขาแบบว่าทำงานหนักแล้วเขามีอาการป่วยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับผม โอ้ เขา ไม่ได้ล่าสุดหรอกครับเขาก็
ป่วยตลอด
<laughs> คือ มีสักกี่คนที่จะนอนทุ่มหนึ่งตื่นตีสองครึ่งนะครับทุกวันนะครับ5วันต่ออาทิตย์นะมันก็ ชีวิตเขาต้องมีวินัยมาก
อืม
เราเองก็งานหนักครับผมฉะนั้นเนี่ย ขอแค่มีเวลาให้กันนิดๆหน่อยๆก็มันเข้าใจกันได้เพราะว่าแต่ละคนเป็นนี่คือสาเหตุที่อยู่ด้วยกันได้เพราะว่าเราค่อนข้างจะ
เข้าใจกัน
โฟกัสกับงาน ทุ่มเทกับงานมากๆครับผมตั้งใจมาก
แล้ว มีโอกาสได้เจอกันบ้างไหมครับ
ๆมีครับก็ได้เจอเวลาว่างครับก็มีได้เจอกันบ้างครับผม
วันนี้เข้ามาดูคอนเสิร์ตไหมครับ
วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้วันจันทร์ครับไม่ได้เนี่ยใกล้นอนแล้วครับ <chuckles> ครับ
อย่างการเรื่องเวลาอะไรเงี้ยมันต้องปรับเปลี่ยนกันมีอะไรอีกเยอะไหมคะหรือว่าไม่มีแล้ว
พอเราเข้าใจกันนะครับมันก็จะง่ายไม่ว่าเรื่องเวลาเรื่องอะไรผมมันจัดสรรได้ครับผมแล้วก็ถึงไม่ว่างอะไรเราเข้าใจเพราะว่าทุกคนต้องทำงานเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เข้ากันได้เพราะว่าสิ่ง สาเหตุเหล่านี้แหละครับ
มีคุยเรื่องอนาคตอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
นะครับ อ๋อ สำหรับผมเองนะครับอยากจะบอกว่า ทุกคน มาถามหมดเลยทุกคนจะแบบใจร้อนแล้วมาเล่นกดดันเรามากอะไรเงี้ยซึ่งอย่างที่บอกทำงานก่อนครับตอนนี้เพราะว่าหน้าที่การงานของเราทั้งสองคนเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบสูงมากฉะนั้นเนี่ยขอให้เวลากับการทำงานตรงนี้ก่อนครับผม ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวบอกเองครับ
โอเค